สวัสดีจ้า เอเนาะจ้า เอจะมาคุยเรื่อง มื้อนี้เอจะอยากจะมาเว้าเรื่องพัสดุเนาะจ้า พัสดุสำหรับบางคนที่มีปัญหาเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นพัสดุที่ติด เขาเอิ้นว่าหยัง ติดด่านเนาะจ้า หรือว่าติด เจอตรวจสอบหรือหยังประมาณนี้เนาะจ้า อันดับที่หนึ่ง การส่งพัสดุนั่น หากส่งก็คือเฮาก็มันก็มีแล้วล่ะของต้องห้าม แต่ว่าเอก็บ่ 100% แต่ว่าจะมาแนะนำก็คือว่าอันนี้เจอกับเจ้าของ เพราะว่าเอสั่งเป็นพัสดุสั่งปลาร้ามาจากเมืองไทย ปลาร้ามาจากเมืองไทยเนาะจ้า แล้วบัดตาทีนี้ เฮาต้องมีข้อมูลให้ทาง ถ้าไปรษณีย์เขาถามมาเนาะจ้า ว่าเขาส่งจดหมายมาหาเฮาเนาะจ้า สมมุติว่าเขาส่งมาบอกว่า ฉันต้องการรู้ว่าในกล่องพัสดุเธอมีพัสดุน่ะมีอิหยังแหน่ คือเฮาต้องแจ้งเขาได้เนาะจ้าว่ามีหยังแหน่ จั่งสมมุติว่าของเอเนี่ย เอสั่งปลาร้ามา เอก็จะแจ้งเขาไป ก็มันจะมีอีเมลเนาะที่เฮาต้องกรอกเข้าไปในอีเมลนั่นแหละว่า ฉันมีพัสดุมา มีปลาร้ามา 40 ขวด ฉันจ่ายจากเมืองไทยมา อันที่เอเขียนไปน่ะเนาะ ขวดละ 25 บาท เป็นเงินไทยเท่านี้ เป็นเงินไทยน่ะ 25 บาท ค่าส่งพัสดุอีก 3,000 บาท อันนี้แล้วแต่เขาเจ้าสิไปเฮ็ดอันเป็นเงินแดนเอาเองเนาะจ้ะ อันนี้บ่เกี่ยวกับเฮาเนาะ ก็คือเฮ็ดค่าเฉลี่ยให้เขาไป แล้วเขาเจ้าสิไปเฮ็ดเอง แต่ว่าให้เฮาเขียนไปว่ามันมีหยังแหน่ ซึ่งพอดีจังหวะเอสั่งของมานั่น คือว่าเอสั่งมาแค่ลังเดียว แล้วในลังเดียวนั่นมีแต่ปลาร้าอย่างเดียว คือเอบ่ได้แบบบ่ได้ผสมหลายอย่างมา เป็นเขาส่งมาจากบริษัทปลาร้าเนาะจ้ะ ส่งมาคือในกล่องนั่นมีปลาร้าอย่างเดียว แล้วบัดนี้เฮาก็รอไปอีกจัก 2-3 มื้อนี่ล่ะ บ่เกิน 3 มื้อ 4 มื้อ อีเมล จะมีอีเมลมาหาเฮา แต่ว่าอันของเอนี่บ่แม่นอีเมลของเอ มันจะเป็นจดหมายมาเนาะจ้ะ ว่าต้องเสียภาษีเท่านี้ เขาสิแจ้งให้เฮา คือเอสิบ่สามารถบอกได้ว่า เจ้าส่งเสื้อมาจากเมืองไทย เจ้าสิต้องเสียภาษีเท่าใด เฮาบ่สามารถจะบอกได้ อันนี้เขาเป็นคนกำหนดให้เฮาว่า ราคาเสื้อประมาณนี้ สิเสียเท่าใดอิหยังแบบนี้เนาะ อันนี้เพราะว่าของเอนี่ตัวอย่างนี่คือว่าของเอนี่เพิ่งเจอมา แล้วก็ แล้วเฮาสั่งปลาร้ามานั่น ในกล่องเนี่ย มีปลาร้าอยู่ 40 ขวด หรือ 40 กว่านี่ล่ะ เอจำบ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่เอเขียนไปว่า 40 ขวด 40 ขวด ฉันซื้อเป็นเงินไทยมาขวดละ 25 บาท ค่าส่งมา 3,000 บาท เขียนไปแค่นี้ แล้วบัดนี้เขาเจ้าตีกลับมานั่น ตีเป็นอันราคาภาษีให้เฮานั่น 364 โครน แล้วเฮาก็จ่ายไป จ่ายไปแล้ว มันก็สิมีข้อมูลให้เฮากรอกเนาะ เวลาเฮาจ่ายเงิน ว่าเลขพัสดุอิหยังอิหยังแหน่ อิหยังแบบนี้เนาะ เฮาก็กรอกกรอกไปตามที่เขาให้เฮากรอก แล้วก็จำนวนเงินมันสิขึ้นบอกเลยว่าเท่านี้ เฮาก็จ่ายไปเนาะจ้ะ แล้วก็รูดไป เอาบัตรเฮานั่นล่ะจ่ายไป จ่ายไปแล้วเขาก็สิตอบ บ่มีการตอบกลับมา แต่เฮาอะมีเอกสารอยู่แล้วว่าเฮาจ่ายเงินไปแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพัสดุก็สิมาส่ง พัสดุมาส่งมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นปลาร้าเนาะจ้ะ ที่ส่งมาจากเมืองไทยเนาะ อันนี้คือแบบว่าตัวอย่าง บัดนี้ สมมุติว่าสำหรับเพื่อนๆ เนาะ บางคนที่ส่งมา อาจจะส่งรองเท้า ส่งเสื้อ ส่งขนม ส่งอาหารแห้ง ส่งหยังแบบนี้ ถ้าบ่ถูกตรวจก็แล้วไป แต่ว่าเอบ่ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามเฮา ถ้าถามเอนั่น เอส่งพัสดุบ่อยมาก เอสิบอกว่าเขาเจ้าสุ่มตรวจ โดยช่วงนี้อาจจะสุ่มบ่อย หรือสุ่มบ่บ่อย อันนี้บ่รู้ แต่ว่าเพราะว่าเครื่องบินมันบินแค่ครั้งเดียวต่อ 1 สัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนาะจ้ะเนาะ การบินไทยเนาะ ส่วนการบินอื่นเอบ่รู้ บ่ได้ติดตามเนาะจ้ะ ติดตามแต่การบินไทย แล้วบัดนี้กลายเป็นว่าเฮาจะส่งของก็คือพยายามเก็บบิล เก็บบิลไว้ บ่ว่าจะเป็นให้พี่น้องทางเมืองไทยเก็บให้เนาะจ้ะเนาะ คนที่เขาเจ้ารับพัสดุให้เฮา หรือว่าคนที่เขาเจ้าไปซื้อของให้นั่น ให้เขาเจ้าเก็บบิลไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเขาถามหาบิล ก็ต้องมีบิลไปโชว์เขาเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่อันของเฮานี่ ของเอนี่คือว่าเขาบ่ได้ เอบ่สามารถที่จะมีบิลได้ มันเป็นปลาร้าแหม แล้วบัดนี้คือเอบ่ได้มีหลายๆ อย่าง บ่ได้มีเสื้อปนมา บ่ได้มีกางเกงปนมา บ่ได้มีรองเท้าปนมา ก็เลยแบบว่าบอกบ่ได้ว่าผู้ใดสิจ่ายเท่าใด บางเทื่อคำถามบางคนอาจจะว่า พี่เอส่งของมาแล้วต้องจ่ายภาษีหลายปานใด สมมุติว่าหนูจะส่งเสื้อชั้นใน กางเกงใน หนูจะส่งรองเท้า ถุงเท้า อิหยังแบบนี้ คือเฮาบอกบ่ได้ มันอยู่ที่ว่าเฮาจะแจ้งเขาไปว่าสินค้าเฮาราคาเท่าใด ประมาณเนี้ย เพราะว่าเฮาก็สิไปบอกราคาต่ำหลายก็บ่ได้ สูงหลายก็เจ้าของก็สิเสียอีกเนาะ ภาษีเนาะ อันนี้ก็คือคำนวณเอาเองเนาะจ้ะเนาะ กะว่าเจ้าของสิมีกำลังได้เท่าใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ถ้าถามเอนั่น เอเข้าใจว่า อันนี้คือความเข้าใจส่วนตัว เข้าใจส่วนตัวเนาะจ้ะ เอเข้าใจว่าเขาให้เฮาประมาณราคาสินค้าให้เขาเนาะจ้ะเนาะ โดยที่แล้วเขาสิคำนวณเป็นภาษีให้เฮาจ่าย นี่ละ ประมาณนี้ละ โดยเอก็มาอยู่เดนมาร์กได้ 10 ปีเนาะ 10 กว่าปีเนาะ โดนไปสามเทื่อเนาะจ้ะเนาะ โดนไปสามเทื่อ ซึ่งตั้งแต่แรกๆ เลยนั่นก็โดนไปครั้งหนึ่ง แต่ครั้งที่หนึ่งเป็นการล้วงเอายาหม่องออก ยาหม่องบ่ได้เนาะจ้ะ ยาหม่องนั้นจกออกเลย แล้วครั้งที่สองเสียภาษีอยู่ประมาณ 400 กับปลาร้าคือกัน แล้วครั้งนี้ครั้งที่สามเนาะจ้ะ อันนี้ครั้งนี้เสีย 364 โครนเนาะจ้ะเนาะ แดนโครนเนาะจ้ะ DKK โครนน่ะเนาะ นั่นแหละ ก็ประมาณเนี้ยจ้ะ คือ ซึ่งบ่มีผู้ใดสามารถจะบอกได้ว่า ถ้าเฮาส่งพัสดุมาน้ำหนักแค่กิโลเดียว แล้วเฮาต้องเสียอิหยัง เสียภาษีอิหยังแหน่ อันนี้บอกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็คือว่าต้องเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ แต่ละคนแต่ละสินค้ามันก็บ่คือกันเนาะจ้ะ นี่ล่ะของเอเสียอยู่นี่ล่ะ 300 กว่า 300 กว่า พัสดุมาฮอดมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีคำถามก็เขียนคอมเมนต์ไว้เนาะ เดี๋ยวเอจะมาตอบให้ น้องแมวเล่น <laughs> ตุ๊กตาปลา <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ สวัสดีจ้า